เป็นโลชิงช้าค่ะประเพณีโลชิงช้าก็จะมีแบบ
เหมือนกับเป็นการเท่าที่อ่านมานะคือเป็นการเฉลิมฉลองเวลาที่
ใช่ค่ะเป็นการเฉลิมฉลอง
เสร็จสิ้นฤดู
เสร็จสิ้นฤดูการเก็บ
เพาะปลูก
ใช่ค่ะใช่
อื ม
ฤดูเพาะปลูก
ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาเหมือนกับเป็นประเพณีเส้นไหว้
เส้นไหว้บรรพบุรุษค่ะ
เส้นไหว้
อืม
ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่เป็นพิธีที่ทำเพื่อการสนุกสนานนะเป็นพิธีกรรมเส้นไหว้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพื่อความเป็นมงคลใช่ไหม
อืม ของชาวอาข่าใช่
ใช่ค่ะของชาวอาข่าค่ะ
ของชาวอาคา
เนี่ยเดี๋ยวพี่กนกต้องลองค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ร้านกาแฟอาขามิโนยังมีเครื่องดื่มแล้วที่นี่ยังผลิตและจำหน่ายเมล็ดกาแฟเป็นแบรนด์ของชุมชนอีกด้วยและข้างนอกร้านก็มีกิจกรรมโล้ชิงช้าของชนเผ่าอาขาไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชุมชนบ้านเมืองรวงมาลองเล่นกันครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพี่กนกและน้องใหญ่จะเดินทางเข้าไปในชุมชนบ้านเมืองรวงสัมผัสวิถีชีวิตยนต์เสน่ห์ชุมชนน่ารักใกล้ชิดธรรมชาติกันครับ เกมร่วมสนุกลายกนกยกสยามเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมบ้านเมืองรวงจังหวัดเชียงรายแจกเป็นกระเป๋าผ้าแบบสะพายจำนวน5รางวัลกติกาง่ายๆครับแค่กดไลค์และแชร์เกมจากแฟนเพจรายการลายกนกยกสยามแล้วถ่ายภาพในรายการจากนั้นนำมาโพสต์เอาไว้พร้อมระบุชื่อสถานที่ของภาพด้วยว่าเป็นที่ใดของชุมชนคุณธรรมบ้านเชียงจังหวัดเชียงราย
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน